ทุกคนผมอะโตมากับผีนะตั้งแต่เด็กแล้วไม่ว่าจะเป็นแม่เล่าให้ฟังว่าเจอกุมารทองวิ่งขึ้นบันไดมาเรียกแม่ให้ไปดูยายเพราะยายหอบหรือจะเป็นตาที่ซื้อไม่เรียกว่าซื้อสิเรียกว่าปลูกศาลผีให้กับคนตาย เพราะว่าสมัยก่อนตาขับรถชนคนตายแล้วแบบคนแม่งกระเด็นหลุดจากถนนไปเลยอะ แล้วตาก็หนีกลับบ้านด้วยความกลัวว่าเขาตายไหมแล้วก็กลัวว่าวิญญาณผีตายโหงจะตามมา รังควานก็เลย ตั้งศาลเพียงตาไว้ไม่ว่าจะเป็นน้าที่บอกว่าตอนกลางคืนได้เสียงผู้หญิงในบ้าน หรือว่ามีผู้หญิงใส่ชุดไทยเนี่ยเดินวนเดินเวียนอยู่ในบ้าน และที่สำคัญนะครับบ้านผมเนี่ยนับถือศาสนาพุทธนะฮะแล้วก็เป็นจริงๆก็ไม่เรียกว่าพุทธหรอกมันน่าจะเป็นศาสนาผี เพราะว่าบ้านผมมันมีศาลพระภูมิ มีศาลเพียงตาแหละฮะแล้วก็มีเจ้าแม่กวนอิม มีลักยมมีกุมารทองครับถ้าเกิดบูชา เด็กดื้อนะเด็กหนวดหรือว่าเด็กใต้ที่ว่าเป็น คล้ายๆกุมารทองคนใต้ฮะถ้าเกิดมีเพิ่มอีกสักอันเนี่ยแบบตั้งพิพิธภัณฑ์สิ่งลี้ลับไปเลยแล้วก็ด้วยที่ความที่อยู่กับสิ่งพวกเนี้ยมันก็แบบ ผมผมกลัวมากก็คือเวลาตอนกลางคืนเนี่ยจะขึ้นบ้านเนี่ยปิดไฟเนี่ยก็ต้องแบบ วิ่งขึ้นบันไดก็คือ จะให้พี่อยู่หลังสุดโดยผมขึ้นไปก่อนอย่างเงี้ยเป็นอย่างนี้ทุกครั้ง แล้วก็ไม่กล้าทำอะไรคนเดียวปวดฉี่ก็แบบไม่กล้าลงไปเข้าห้องน้ำเพราะว่ามันมืดแล้วก็กลัวผีจะมาจับตัวและยิ่งตอนนอนนี่แบบ อ่าเหมือนทุกคนเคยเจอผมว่าทุกคนเคยเป็นนะฮะเวลานอนแล้วห่มผ้าใช่ไหมฮะแล้วขาเราออกนอกผ้าเนี่ยมันก็จะกลัวว่าผีจะมาดึงแล้วก็พ่อเนี่ยก็บอกว่าให้เอาผ้าห่มขาด้วยเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวผีมาดึงอ่ะผมก็ทุกครั้งที่แบบจะเอาผ้าห่มขาตลอดคือกลัวขายื่นออกไป หรือว่านอนมีช่องว่างเงี้ยผมก็จะหาหมอนข้างมาวางแล้วตอนหลับเนี่ยก็จะจินตนาการว่าผีจะมาจ้องหน้าหรือว่าผีเกาะอยู่ อยู่บนฝ้าคือจะหลอนไปหมดเลยฮะแล้วก็กลัวมากๆจนจน จนบางทีแบบมันมันกลัวเกินไปจนทำอะไรตอนกลางคืนเนี่ยแบบ ไม่โอเคอะครับเรายิ่งเรามีเขาเรียกไงญาติเป็นลูกพี่ลูกน้องเป็นเด็กที่เป็นน้องลูกพี่ลูกน้องที่อายุน้อยกว่าเราสองสามปีเนี่ยแล้วเขายังเด็กอยู่เราก็จะติด ติดวัฒนธรรมที่ว่าต้องหลอกผีเวลาน้องดื้อหรือว่าน้องอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าระวังผีหลอกนะคือแกล้งกันอย่างเงี้ยตั้งแต่ยุคแรกๆเลยไม่ว่าจะเป็นเพื่อนรุ่นพี่ก็เอาผีมาแกล้งคือ เราปลูกฝังโดยการกลัวผีจริงๆอ่ะคือตอนนั้นนะ ไม่ว่าจะเป็นตอนที่ผมเป็นนักกีฬาโรงเรียนและแบบไปแข่งกีฬาตอนนั้นจำได้ว่าไปแข่งตะกร้อนะฮะ คือ แข่งตอน สิบเอ็ดโมงมั้งแต่ตอนหกโมงเช้าเนี่ยโค้ช พาพวกทีมงานตะกร้อเนี่ยไป ศาลเจ้าแม่ที่หนึ่งในบ้านโป่งฮะก็เข้าไปถึงก็คุยกับร่างทรงนะผมไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะก็ร่างทรงก็บอกว่ามาทำอะไรบอกว่าอ๋อจะมาแข่งกีฬาครับผม อยากได้แชมป์มากๆเลยฮะช่วยเจ้าแม่ให้ช่วยให้ชนะหน่อยร่างทรงก็บอกมาเลย มึงมาเขย่า ซี เอ็ม ซี เลยอ่ะโค้ชก็นำเขย่าปุ๊บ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  ซี เอ็ม ซี ตกเลขส้นตีนจำไม่ได้เหมือนกันเอ้ยร่างทรงเนี่ยก็เอาเลขเนี่ย ไปคุย กับเจ้าหน้าที่ที่เป็นคน คนคนอ่านคำทำนายอ่ะ อ่ะใบแรกปุ๊บอ่านมาว่าคุณจะดวงซวยมั่งทำอะไรไม่สำเร็จ ชีวิตจะตกอับคือ คำทำนายมันจะออกแบบแนวว่าเราล้มเหลวโค้ชก็บอกไม่เอาดิผมต้องชนะพอโค้ชนี่ก็ไปดีลกับโรงเรียนแล้วว่าต้องทำผลงานนะก็ไปคุยกับร่างทรงอีกว่าทำยังไงก็ได้ขอให้มันออกมาดีไอ ซี เอ็ม ซี เนี่ย ร่างทรงก็บ้าจี้ครับอ่ะเขย่าไม่เอาเขย่าปุ๊บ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 ออกมา ไม่ดี เขย่าสี่ห้ารอบฮะมันก็ไม่ดี จนทุกคน น้องอาทีมงานนักกีฬาเนี่ยก็บอกโค้ชเดี๋ยวไปไม่ทันนะ โค้ชเลยบอกว่าขออีกสามที เขย่าปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โชคดีครับครั้งสุดท้ายครั้งที่สามเลขออกมาดี พอเลขออกมาดีปุ๊บบอก ร่างทรงก็อ่านคำทำนายว่าเนี่ย ทุกอย่างจะประสบความสำเร็จทำอะไรได้อย่างนั้นมีความพยายามชีวิตจะก้าวหน้าโอ้ทุกคนมีกำลังใจมากครับโค้ชนี่แบบดีใจมากแล้วก็บอกว่าเฮ้ย เรา ต้องไปแข่งแล้วตอนนั้นเหลือเวลาอีกหนึ่งชั่วโมงฮะอ่าต้องรีบไปแข่งที่สนามกีฬา ไปถึงครับทุกคนมีกำลังใจมากครับบอกว่าอุ้ย เรามี backup จากสิ่งลี้ลับ มาจากเจ้าแม่เนี่ย สรุปครับแพ้ยับเยินครับ เขย่า ซี เอ็ม ซี แบบ นานมากสุดท้ายก็แพ้รู้งี้เอาเวลาสามชั่วโมงตอนเขย่า ซี เอ็ม ซี ไปวอร์มร่างกายดีกว่าอาจจะชนะก็ได้ใช่ไหมครับแล้วก็ยิ่งตอน เขาเรียกว่าไงฮะทำงานทำงานที่โรงงานเงี้ย ผมเริ่มงานใช่ไหม พ่อก็ซื้อรถให้ใช้คันแรกเลยก็แบบ พ่อก็ด้วยความเป็นอ่ะสายมูอยู่แล้วนะ ก็เอารถเนี่ยไปเจิมกับวัดวัดหนึ่งในห้วยกระบอกก็คือเป็นบ้านผมนั่นแหละ เจ้าอาวาสก็เดินมาเลยแบบ รัศมีออร่ามาเลยมาทำอะไรอะโยมอ๋อเอารถมาเจิมครับรถซื้อมาเท่าไหร่อะ หกแสนครับเนี่ยถามราคาอีกหกแสนแล้วงั้นเอายันเวอร์ชันนี้ไป อาชิบหายอีกมีรถแต่ละรุ่นมียันแต่ละเวอร์ชันด้วย อ๋อรุ่นนี้รุ่นแคล้วคลาดปลอดภัย พระก็มาเจิมอ่ะปุ๊บปุ๊บปุ๊บเขียนเพดานเขียนนู่นเขียนนี่เอายันมาใส่ตรงที่พับกันแดดนู่นนี่นั่น แล้วก็สุดท้ายครับ มีค่าครูเสียไปรู้สึกจะสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทอ่ะเจิมยันไม่พอต้องเสียตังค์อีกฮะ แล้วสุดท้ายรถก็ขับไปก็ สุดท้ายรถชนใครช่วยฮะประกันรถช่วยฮะไม่พระเจ้าอาวาสสบายใจเลย คือเราไม่ได้ให้เครดิตกับ Safety Belt หรือว่าวิศวกรที่ออกแบบรถเลยใช่ไหมคือเขาก็ออกแบบว่า support ว่าเออถ้าเกิดรถชนด้านนี้จะมีถุงลมออกมานู่นนี่นั่น แต่เราไม่เคยไปให้เครดิตหรือว่า ขอ อ่ะให้ให้การชื่นชมกับวิศวกรเลยแต่เราไปให้พระ องค์หนึ่งที่ ที่ไม่ใช่พุทธที่แท้จริงอะมาเจิม ยันให้เจิมนู่นเจิมนี่ให้แล้วยิ่งตอนที่ผมรับเพื่อนต่างชาติ เข้ามาในในรถนะฮะแล้วก็ขับรถไปกินข้าวกันเพื่อนฝรั่งก็ถามว่า มันคืออะไรอะ ผมก็บอกว่ามันเป็นยันที่เอาไว้ป้องกัน นู่นนี่นั่นสิ่งชั่วร้ายนู่นนี่นั่นจะมีแม่ย่านางนะห้ามเอาเท้าไปวางตรงคอนโซลนะเดี๋ยวแม่ย่านางไม่ชอบแล้วมันจะเกิดผลเสีย ฝรั่งก็ถามทำไมอ่ะ บอกว่าจริงๆมันมีแม่ย่านางแล้วก็ยันเนี่ยจะช่วยเราฝรั่งก็พูดมาคำเดียว what the fuck ทำไมคุณไม่ให้เครดิตเหมือนอย่างที่บอกครับพวก safety belt วิศวกรนู่นนี่นั่นในด้าน engineering ใช่ไหมฮะ สุดท้ายเราไปเชื่อยัน เชื่อยันแล้วไงต่อ รถชนก็ประกันมา ยันไม่ช่วยเลยเลยครับแล้วทำให้รถสกปรกด้วยตอนนี้ผมเอาออกหมดเลยไม่ว่าจะเป็นยัน จะเป็น พวงมาลัยนู่นนี่นั่นผมเอาเท้าวางบนคอนโซลอย่างสบายใจว่าเป็นรถผมอะเพราะ รถมันก็คือรถนะฮะเป็นเหล็กแล้วก็ วิศวกรคนงานสร้างขึ้นมาแม่ย่านางไม่มีสิทธิ์เข้ามา แล้วแม่ย่านางนี่มีกี่ตนนะรถในประเทศไทยมีเป็นล้านล้านคัน แม่ย่านางนี่องค์เดียวไหมหรือว่ามีหลายองค์ แล้วแต่ละองค์เนี่ยมีนิสัยเหมือนกันไหม สุดท้ายแล้วมีแม่ย่านางมียันเรากินเหล้าเมาขับรถชนก็เท่านั้นนะฮะ ไม่ช่วยอะไร เสียเวลาเสียตังค์เสีย เสียสุขภาพจิตด้วย จริงแล้วตอนนั้นก็ยังคิดไม่ได้ฮะก็เติบโตขึ้นมาทำงานทำการมีลูกมีเมีย ตอนทำงานครับแต่ละครั้งเวลาสัมภาษณ์งานนี่ก็แบบ ไปบนบานศาลกล่าวกับเจ้าแม่มั่งที่นู่นที่นี่มั่งหรือว่า สถานที่เจ้าแม่เจ้าภาพหรืออะไรที่มีชื่อเสียงผมบนหมดฮะ แต่พอไม่ได้งานเราก็เฉยๆฮะ พอไม่ได้งานเนี่ยเราทำไมเราไม่โกรธเจ้าแม่เจ้าที่หรือว่าอะไรที่เราไปบนนะสมมุติว่าเราไปคอร์รัปชันติดสินบนกับเจ้าหน้าที่เราเป็นเซลล์เนี่ยเราไปขายราคาถูกให้กับคนซื้อพอเราขายราคาถูกคนซื้อก็ไม่แบ่งค่าคอมให้เราเรายังโกรธเขาเลยใช่ไหมฮะแต่เจ้าพ่อเจ้าแม่เนี่ยพอไม่ได้ให้ตามที่เราต้องการเนี่ยทำไมเราไม่โกรธเขาบ้างอะ ทำไมเราไม่ไปเผาศาลเผาอะไรบ้างอะ ก็ยังงงอยู่ ล่าสุดนี่คือ อ่าเวลามีการเลขเขียนหวยอะไรเงี้ย แม่ยายผมเคยนั่งรถตื่นตีสามไปเขาคิชกูฏกับลูกสาว เพื่อไปขอหวยครับใช่ครับ แล้วประเด็นคือแม่ยายผมเป็นแคทอลิกเป็นศาสนาคริสต์ มีเจ้าแม่กวนอิมมีขอเลขหวยแล้วก็ชอบดู YouTube ที่เป็น คนไปขอหวยกับศาลเพียงตานู่นนี่นั่น ถ้าผมเป็นพระเยซูนี่ผมงอนจริงนะ เออ ถ้าเกิดศาสนาผีมันยังยังเข้าใจอยู่ว่ามันมีความวาไรตี้ของของเรื่องพวกนี้อยู่ นะฮะ แล้ว จุดเปลี่ยนของผมก็คือยิ่งอ่าผมถ้าเกิดคนเคยดูคลิปเก่าๆครับผมจะเล่าว่าผมมีปัญหาเรื่องจิตเวชใช่ไหมฮะเป็นโรคสมาธิสั้นเป็น OCD เงี้ย แล้วผมได้กินยาตัวหนึ่งไปแล้วมันทำให้ผมรู้สึกอ่าปลดปล่อยอะไรบางอย่าง แล้วผมก็ไปฟังคลิปของหลวงปู่เทียนหรือว่าที่เป็นพุทธสมัยใหม่เป็นโมเดิร์นนะฮะ เขาก็ให้เราเลิกงมงายกับสิ่งพวกนี้ แล้ววันหนึ่งผมก็เลยแบบ มันมีช่วงที่เศร้าตอนนั้นนะที่ผมเป็นโรคซึมเศร้าอะไรพวกนี้ด้วย ผมก็เลยคิดว่า อยากฆ่าตัวตายอ่ะแต่ฆ่าตัวตายนี่มันเจ็บ ผมก็เลยตั้งปณิธานว่าเราเคยไปบนอย่างที่ทำงานล่าสุดเนี่ยผมบนเจ้าแม่ไว้ เป็น ของสินบนก็คือเป็นม้าลายหนึ่งตัว ราคาประมาณ สองพัน กว่าบาทแต่ตอนนั้นนะผมเศร้าผมอยากตายผมก็เลยบอกว่า ผมจะไม่แก้บน แล้วให้มาเอาชีวิตผมด้วย เพื่อที่จะให้ลูกผมกับเมียผมได้เงินประกันชีวิตไป แล้วเวลาวิอ่าเขาเรียกไงสืบศพอย่างเงี้ย มาวินิจฉัยศพว่าเอ้ยเป็นอะไรตายอย่างเงี้ย ให้เมียผมบอกเลยว่าเจ้าแม่มาหักคอผม อ่าคือตอนเนี้ยอ่าประกันชีวิตผมก็พอมีอยู่บ้างครับผมก็เลยสบายใจถ้าเกิดผมจะตายไปเพราะว่าผีมาหักคอผมก็โอเคฮะ ถ้าพูดถึงความกลัวเนี่ยมันก็มีสิ่งอื่นที่ผมกลัวอย่างเช่นผมกลัวตุ๊กแกเพราะว่าผมเคยโดนตุ๊กแกกัด มันก็กลัวเพราะเราเจอจริงๆไงเราเห็นถึงความอันตรายอย่างเงี้ยแต่ผีเราไม่เคยเจอเราเห็นแต่ในหนังใช่ไหมในละครอย่างเงี้ยในละครผีก็จะมาทำร้ายมาหลอกมาทำแลบลิ้นปิ้นตาให้เราหลอนให้เรากลัว ซึ่งความจริงเราไม่เคยเจอผีอาจจะใจดีก็ได้ ใช่ไหมเขาอาจจะมาแบบเฮ้ยเป็นไงลูกสบายดีไหมเดี๋ยวตาเล่าไอ้นี่ให้ฟังเดี๋ยวตาเล่า บทเรียนชีวิตที่ตาเคยผ่านมาก่อนตายไป มันก็ต้องมีผีดีใช่ไหมฮะแล้วทำไมเราต้องกลัวด้วยเหมือนคนดีคนไม่ดีก็มีเยอะแยะใช่ไหมฮะแล้วทำไมเราต้องให้ร้ายผีตลอดว่าเป็นผีเป็นสิ่งที่ไม่ดี ก็อาจจะมีเรื่องอะไรมาสอนรุ่นลูกรุ่นหลานก็ได้ฮะ แล้วก็ เอ่อเรากลัวผีโดยไม่มีเหตุผลเหตุผลที่เรากลัวเพราะว่า ผีมาทำร้ายเราแล้ว ผีอ่ะ มันมาทำร้ายเราแสดงว่ามันต้องมีพลังงานมีแรงมีฟิสิกส์อะไรบางอย่างเข้ามารองรับ ถ้าจะเป็นแค่อากาศเป็นแค่วิญญาณผมว่า มันมันมันไม่ไม่ make sense นะนะครับ แต่ผมว่าสิ่งหนึ่งที่สะท้อนอะไรบางอย่างของการคอร์รัปชันก็คือเรื่องนี้ เราไปคอร์รัปชันติดสินบนกับผีเจ้าแม่เจ้าเจ้าที่เจ้าทางนะ คือเราติดสินบนตั้งแต่เรื่องนี้เรามี back เรามีนู่นมีนี่คือ มันเป็นระบบคอร์รัปชันดีๆนี่เองครับผมว่าถ้าเกิดเราลดการ ติดสินบนบนบานศาลกล่าวได้ปัญหาคอร์รัปชันอาจจะหมดก็ได้นะฮะเพราะว่ามันเป็นตั้งแต่เรื่อง mindset เลยครับ มีคนเล่าว่าคนที่กลัวผีมักจะเจอผีบ่อยได้ยินเสียงนู่นเสียงนี้ไอ้ผีปะวะหรือเห็นเงาอะไรเงี้ยก็คือผีแต่คนที่ไม่กลัวผีมักจะไม่เจอนะแล้วก็ไม่เคยเจอด้วยอย่างเช่นผมเคยฟังเจ้าของสุริยาหีบศพฮะเขากลัวผีมาก่อนนะฮะแล้วจุดเปลี่ยนของเขาก็คือวันนั้นมีศพเด็กทารกตาย เขาต้องอุ้มเด็กทารกที่ตายเนี่ยซี่ๆเย็นๆเนี่ยไปห้องดับจิตเพื่อใส่ในไอ้ลิ้นชักใส่ศพ เขาปาณิธานเลยว่าเขาจะเดินไป ส่งเด็กศพคนเนี้ยส่งศพเด็กคนเนี้ย ในตู้แช่เย็นแล้วก็เดินออกมา โดยเดินถอยหลังออกมาเพื่อจะมองว่าศพมันขยับไหม เตี่ยคนนี้ก็คุณลุงสุริยาหีบศพเนี่ยก็เดินถอยหลังจนออกประตู วันนั้นเป็นจุดเปลี่ยนครับที่ทำให้เขาเลิกกลัวผีไปตลอดชีวิต ซึ่งก็เหมือนจุดเปลี่ยนของผมที่ ผมเลิกกลัวผีแล้วก็ไม่ไป แก้บนปรากฏว่าชีวิตมันดีขึ้นครับ รู้สึกว่าชีวิตผมเบาลงแล้วก็ mindset ผมเปลี่ยนผมกล้าคิดนอกกรอบ คือ มันไม่มีอะไรมาฉุดรั้งเราแล้วนอกจากตัวเราเองหรือว่าเราไป ไปไปติดสัญญากับใครอย่างเงี้ยแบบว่า คนนู้นจะมาทำให้เราล้มเหลวอะไรเงี้ยมันมันเกิดที่ตัวเราอย่างเดียวอะซึ่งตอนนี้ผมก็ไม่ใช่คนที่ประสบความสำเร็จที่มากมายอะไรนะฮะ แต่เป็นแค่ว่าใจมันเบาขึ้นแล้วก็ mindset มันเปลี่ยนคิดนอกกรอบได้มากขึ้นคือไม่มีสิ่งอะไรพวกนี้มากวนจิตใจฮะเวลาไปไหนว่าตาซ้ายกระตุกก็ช่างแม่งเออกล้ามเนื้อเราป่วยหรือเปล่าหรือเดินก้าวขาจิ้งจกตกใส่คือทุกอย่าง มันเป็นเรื่อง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 ปัจเจกทั่วไปฮะมันไม่ได้มีอะไรมีความหมายเลยเลย จริงๆผมคิดว่าการที่เรากลัวผีจริงๆแล้วมันคือการกลัวสิ่งที่เราไม่รู้ หรือสิ่งที่เรา control ไม่ได้ใช่ไหมฮะเรายิ่ง เมื่อชีวิตเจอปัญหาเนี่ย เวลาหรือว่าเราทำอะไรบางอย่างไปจนสุดแล้วอะ ที่เหลือมันเป็นสิ่งที่เราไม่รู้หมายถึงว่าข้างหน้าเนี่ยมันไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นใช่ไหม เราก็จะหวังพึ่งสิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมามาช่วย support เรา คือเราต้องการหา back แล้วการกลัวเนี่ยมันเหมือนการยอมจำนนต่ออำนาจที่มองไม่เห็นนะฮะมันมันเป็นเหมือนการมี backup อะไรบางอย่างที่ทำให้เรามีกำลังใจนะฮะครับผมสรุปสุดท้ายนะครับ คือผมไม่ได้บอกว่าผีไม่มีจริงนะฮะแต่เพียงแค่ว่าผมเลิกกลัว แล้วก็ชีวิตทุกอย่างมันดีขึ้นแบบแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับ แล้วก็การกลัวผีเนี่ยเหมือนเกรงใจผู้มีอำนาจ ถ้าเราเลิกกลัวผีเนี่ย เราก็จะกล้าชนกับปัญหา หรือว่ากล้าพูดกล้าคุยกับคนที่มีอำนาจ ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้า director นู่นนี่นั่นเนี่ย พอเราไม่กลัวเนี่ยเหมือนเราปลดพันธนาการอะไรบางอย่างออก แล้วทำให้ชีวิตนั้นมีความสุขและพัฒนามากยิ่งขึ้นครับ สุดท้ายวันนี้ผมก็มาแชร์ประสบการณ์ครับสำหรับเลิกกลัวผีแล้วชีวิตดีขึ้นได้อย่างไรฮะถ้าใครมีคอมเมนต์หรือไม่เห็นด้วยกับผมช่วยคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมครับ ขอบคุณมากครับ